เนี่ย อุ้ย โอ้ย THAIFROG THAIFROG ดู ครับ เป็นสี ไอ้เจ้าไทย ดูครับ THAIFROG ครับ THAIFROG ตอนนี้ได้มี2 โลได้ครับ กัดแบบโหดๆครับบนคายักครับ THAIFROG ครับผม สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ผมก็อยู่ที่อ่างเก็บน้ำประแสวันนี้เราเอาคายักมานะครับก็วันนี้จะมาตีปลาช่อนกับชะโดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ปลาช่อนหรือชะโดมากกว่ากันนะครับก็วันนี้ชะโดก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็เดี๋ยวเราดูกันไปว่าวันนี้จะได้อะไรมากกว่ากันนะครับก็ หลักๆก็จะมุ่งหน้าไปชะโดนะครับเช้าๆแบบนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับ THAIFROG นะครับเหยื่อผิวน้ำ นะ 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 โอ้ย THAIFROG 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 ครับ THAIFROG โอ้โห THAIFROG THAIFROG ครับ THAIFROG THAIFROG ครับ THAIFROG THAIFROG ครับTHAIFROG กัดแบบโหดๆครับบนคายักครับ นี่ครับ THAIFROG นะครับจากค่ายเหยื่อเต็มคำนะครับตัวนี้ใบพัดเดี่ยวนะครับใบพัดสแตนเลสครับ สั้นข้างยาวข้างนะครับเรียกเสียงปลาได้ดีมากนะครับแล้วก็ ลวดเนี่ย 1.2 มิลลิเมตรนะครับตัวนี้จะแข็งแรงออกแบบโดยเฉพาะชะโดเลยนะครับ เบ็ดมัสตาร์ดนะครับ นี่สวยๆ นะครับชะโดป่านะครับ เก็บ1แต้มครับ THAIFROG อุ้ย อุ้ย กัดไม่โดน กัดไม่โดน โอ้ออกมา อุ้ย อุ้ย เนี่ยยังใหญ่ อุ้ย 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 ตัว 2-3 โลได้ตัวเนี้ยกัดไม่โดนอ่ะ โอ้ย ตามมามงถึงหน้าเรือเลย เสียดาย โอ้ย โอ้ย กระชากไปแล้ว โอ้โห THAIFROG กัดไม่อยู่ครับ กระชากไปแล้วนะ ครับ ครับ NC ไอ้เจ้า THAIFROG ครับ THAIFROG THAIFROG ครับ THAIFROG สีชมพูครับ THAIFROG สีชมพูครับ ตัวที่สองครับ THAIFROG สีชมพู นี่ครับชะโด ไซส์ กำลังสวยเลยนะครับ THAIFROG สีชมพูนะครับตัวนี้ เห็นจิบๆนะครับ THAIFROG สีชมพูตัวนี้ออกแบบงานชะโดโดยเฉพาะนะครับนะลวดหนาถึง 1.2 มิลนะครับ นี่นะครับ เหยื่อ THAIFROG นะครับเป็นกบใบพัดนะครับตัวนี้เป็นกบใบพัดขนาด5เซนติเมตรนะครับนี่ นะครับน้ำหนักอยู่15กรัมนะครับเหยื่อเป็นเหยื่อไม้นะครับแล้วก็อุดหัวกระท้ายนะครับเพิ่มความแข็งแรงนะครับเป็นใบพัดพิเศษนะครับก็ใบพัดสแตนเลสนะครับสั้นข้างยาวข้างเรียกเสียงปลาได้ดีมากนะครับแล้วก็ทำให้เหยื่อเนี่ยว่ายได้ตรงเลยนะครับเบ็ดก็แข็งแรงครับรับประกันโดยมัตตาดนะครับ 2O นะครับ THAIFROG ครับผม ดูครับ THAIFROG ครับ THAIFROG THAIFROG ครับไซส์สวยเลยตัวนี้ THAIFROG ครับตัวที่3 THAIFROG ครับ THAIFROG ครับโอ้โหตัวนี้น่าจะมี2โลนะ โอ้โห THAIFROG ครับ เข้าเรียบร้อย THAIFROG ครับ ไซส์สวยเลยตัวนี้แจ่มนี่ครับตัวนี้น่ามี2โลได้ครับ นะ น่ามา2โลได้ครับตัวนี้เป็นเหยื่อ THAIFROG สีชมพูนะครับ ฟูท้องขาวนะครับ นะ กาดของเขาโอเคมากเลยครับตัวนี้ก็ผมเปิดกาดนะตัวนี้เปิดกาดตีเลยตีล่องนะครับไม่ตีเข้าป่านะครับตัวนี้จะตีล่องไม้นะครับเห็นจิบก็ตีใส่เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น THAIFROG ตัว5เซนนะครับเบ็ด 2O นะครับเบ็ดมัตตาด นะผู้ก็มีผู้ยางกับผู้คิตตันนะครับผสมกัน เหยื่อสวยๆทนๆครับตัวนี้ แนะนำเลยครับสายชะโดไม่ระแวงครับเพราะว่าเป็นเหยื่อที่เสียงไม่ดังมากนะครับปลาไม่ตื่นนะครับปลาไม่ตื่นนะครับ อ่ะฝากกันไปด้วยครับกับ เหยื่อ THAIFROG จากค่ายเต็มคำครับ ไม่โดน ตามมา โอ้โห <laughs> กัดโดน ไม่อยู่ โอ้โห โอ้ยหลุด ตอนนี้เราก็ขึ้นฝั่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อกี้โดนฝนนะครับโดนฝนไล่นะครับก็เลยไม่ได้พูดปิดที่เรือคายักนะครับก็ วันนี้ก็มาตกปลาชะโดนะครับด้วยเหยื่อ THAIFROG นะครับ THAIFROG จาก ค่ายเต็มคำนะครับจากค่ายเหยื่อเต็มคำนะครับนี่เหยื่อเต็มคำนะครับ ตัวนี้เป็นกบไม้ใบพัดนะครับใบพัดตะเลดนะครับนำเข้านะครับแล้วก็ใบพัดเนี่ยมันจะมี2ฝั่งนะครับเป็นใบพัดเดี่ยวนะแล้วก็มี2ฝั่งครับฝั่งหนึ่งเนี่ยใบพัดจะยาวอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย ใบพัดจะสั้นนะครับ หน้าที่ของมันเนี่ยจะทำให้เหยื่อตรง ลากเหยื่อมันเนี่ยเหยื่อมันจะตรงครับแล้วไม่ต้องกอเร็วนะครับกอเร็วมันก็แค่ฉีดน้ำครับเสียงไม่ค่อยดังเรากอช้าก็ได้ไม่ต้องเร็วมากครับรอบ7รอบ7รอบ6 6.5 ก็ได้ 6.6 ก็ได้นะครับ รอบ 6 ก็ได้นะครับเสียงดังดีมากครับนะตัวลวดเนี่ย ขนาด 1.2 มิลนะครับตัวลวดเนี่ย 1.2 มิลลิเมตรนะครับเหมาะกับงานชะโดมากๆนะครับนะแล้วก็มาเบ็ดมัตตาด 2O นะครับท่อกาดกันสวะครับก็เปิดง่ายนะครับผ่ามาแล้วนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับตรงตูดนะครับปรับขึ้นปรับลงได้ให้แน่นถ้ามันเปิดง่ายก็แค่ดันขึ้นไปนะครับแล้วก็สวมเข้าไปให้มันแน่นนะครับน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่15 กรัมนะครับขนาดเนี่ย5 เซนติเมตรนะครับ THAIFROG นะครับ ส่วนตูดเนี่ยจะเป็นผู้ยางนะครับผู้แฟตคิตตันด้วยนะครับด้วยความสวยงามนะครับเวลาแสงแดดจัดๆเนี่ยมันก็จะช่วยในการมองเห็นของปลามากขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับตัวนี้เป็นเหยื่อไม้ครับเหยื่อไม้ 100% นะครับแต่ว่าค่ายเต็มคำเนี่ยเขาอุดตูดมาอุดตูดกับหัวมานะครับตูดกับหัวเป็นอลูมิเนียมเพื่อป้องกันการฉีกขาดของหัวและก็ตูดนะครับนี่คือข้อดีของเหยื่อ THAIFROG นะครับมันทนมากๆนะครับแล้วก็เรียกเสียงปลาได้ดีมากปลาจะไม่ระแวงนะครับลูกปัดก็จะเป็นลูกปัดสแตนเลสนะครับไม่ใช่พลาสติกนะถือว่าดีมากนะครับวันนี้ใช้สีเขียวหัวแดงนะครับแล้วก็สีชมพูวันนี้ใช้ก็หลายตัวครับแต่กัดไม่ค่อยโดนนะครับกัดไม่ค่อยโดนมันจะเป็นปลาส่วนมากเป็นปลาไม่ค่อยใหญ่ครับประมาณโลถึง2โลนะครับก็ตามนี้เลยนะครับแพ็กเกจก็ประมาณนี้เลยนะครับมีขายแล้วทั่วประเทศได้หาซื้อได้แล้วนะครับร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับถ้าสนใจนี่ก็ทักไปที่เพจเหยื่อเต็มคำได้เลยนะครับตัวราคาเนี่ยตัวนี้อยู่ที่250 บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับสายชะโดสายปลาช่อนเนี่ยก็ใช้ได้นะครับส่วนมากก็จะเป็นชะโดซะมากกว่านะครับก็ใช้ได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ได้ผลประกอบการพอสมควรนะครับก็ถือว่าเช้านี้กัดดีมากๆนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2นะครับก็ เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนดีกว่าเนาะอย่าลืมไปอุดหนุนนะครับเหยื่อ THAIFROG นะครับจากค่ายเหยื่อเต็มคำนะครับตัวละ250 บาทคุ้มนะครับผมก็ขอตัวกลับก่อนดีกว่าเนาะก็อย่าลืมไปกด Subscribe นะครับไปกดกระดิ่งนะครับให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปนะครับว่าเราจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับไม่ว่าผมชัย FishingNC หรือ N1 FishingNC นะครับเราจะไปที่ไหนก็ติดตามกันไว้ให้ดีนะครับแล้วก็ไปกดไลค์เพจนะครับกดติดตามเพจ FishingNC ด้วยนะครับขอตัวกลับก่อนดีกว่าเนาะก็ไปละเนาะ ไว้เจอกันทริปหน้า บ๊ายบาย